นี่นี่หูหนึ่ง
วันนี้ไม่ขุดแย้นะครับนี่นี่หูแย้นี่ นี่หูแย้ เดี๋ยวผมจะทำการก้นนะครับเนี่ย ก้นแย้
เอาไปละเอาไปละเอาไป
ไปไปนะมัว โอ้ไม่ได้ไปนะมัว
ออกแดงเดียวโอ้คลิปนี้พลาดได้ป่ะ โอ้
ไอ้ผู้บาน ไอ้หมอ
นี่แปลวหน่อยๆนี่
ผู้ใดขวดหันเด้อขวดอีกไหน
อืม
เสียบ่ว่าแม่มันเนี่ยแม่ใคร
ลอยออกปั๊บ
บักกล้าเล่นเหยียบ
นี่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 
เล่นเหยียบแง่เสย
นี่ นะบาทนี่ ต่อต่อ
ตุน ตุนอยู่หุ่นคิดเนี้ย
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปฟู
บุญของเราว่าล่ะ
มากลางคงไปนอกด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเฮ็ดแผลบาน เอามุง เอาโจม
เอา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 โอ้
เอ้าเขาจะออกวันไหน
ย
ออกแผลมัน
ออกแล้วท่านไหนนี่
ออกแผลมัน
ออกแต่ไหน
อันเด็กคนโยนเนี่ยออกมาแล้วนี่โอ้ย ก็ต้องแรงคุบยากครับเนี่ย
มาใส่บุครับ หูเรียงเลย
ต้องแรงคุบยากพวกคนที่แล้วอยู่ในด่างอยู่เลย
มันอาศัยผู้ขับ
เอ้ามันคือมาได้
ออกครับออกออก
มันกำลังหากินเดี๋ยว ที่ออกไปหากินน่ะ
มันก็มีพบจังหวะหักแน่แท้
ก็ตื่นคนก็ดีเนอะเสียงแมงลำโพงเลย
ใช่ละนาย ตัวแง่แล้ว
ตัวง่ายกว่าเนาะ
ตรงนี้
แม่เมื่อละหลานมัน
แต่ มันมันมันทำให้
โอ้ ยุงขี้
นี่ครับ โตบักง่ายเลยนี่อันนี้ขุดใจ
ก็เลยขุดจอย